นี่ครับมะนาว แตกใบมาสวยแล้ว จากที่อั้นใบมานานเจอน้ำหมัก ใส่น้ำหมัก ขี้วัวเข้าไป ช่วยได้ครับ ต้นสูงแต่ว่าลำต้น แคะแกนครับ เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้น้ำแถวนี้เค็มก็เลยไม่มีน้ำลด กิ่งก็ตายไปบ้าง แต่ว่าเราปรุง ใช้ฟางมาคุม แล้วก็ใช้ มูลสัตว์มาใส่ ก็ช่วยได้บ้างครับ ทำให้รักษาความชื้นแล้วก็เอาน้ำหมักมูลวัวบ้าง น้ำหมัก จากหน่อกล้วยบ้างก็มาลดช่วยก็ทำให้แตก ใบใหม่ได้ ถ้าได้ฝนก็จะดีครับก็จะแตกใบสวยกว่านี้ แตกกิ่งสาขาสวยกว่านี้ แต่นี่เขายังไม่ค่อยมีกิ่ง เดี๋ยวก็คงจะออกดอกครับ ถ้าใบเขาใหญ่ขึ้น เป็นใบเพสลาดแล้วก็คงจะออกดอก เรียกแบบต้นทุเรียน ใบที่หนาๆเรียกว่าใบเพสลาด ไม่ยากครับถ้าว่ามีน้ำ ดินสมบูรณ์ ปุ๋ยสมบูรณ์ พืชผักก็แตกใบ ออกดอกออกผลให้เราได้กินได้ตลอด นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็น ต้นแค ยังไม่ได้เก็บดอก เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้แกง ดอกแคเต็มต้นครับ ออกดอกกันเยอะ ดอกแคเอาไปแกงหวานอร่อย นี่ครับขึ้นเองโดยธรรมชาติไม่ต้องปลูก เพราะว่าเคยมีต้นเก่าๆ ก็จะมืดหน่อยครับเย็นหน่อยช่วงเย็นแล้วตะวันใกล้ตกเขา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ดูพืชผัก